สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มายามแลงพี่น้อง มาในกลางเดินเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากินขนมจีนพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบ่ค่อยแจ้งปานใดเนาะนี่พี่น้องขนมจีน เต็มถาดเลยพี่น้อง หน้าก็ล่ำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันค่ำเลยเนาะมา ผักของเฮาก็มี บัวละพาครับ แมงลักเนาะพี่น้องกับผักอีตูในบ้านเฮา เต็มถาดเลยพี่น้อง กินเบิดอยู่บ่นี่แหละพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง มาเด้ออยู่ไกลอยู่ไกลเนาะ เอฟ ซี บ่ได้เฮ็ดคลิปลงพอดีอาทิตย์หนึ่งพี่น้องบ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยว่างเฮ็ดงาน งานหลายพี่น้องบ่มีบ่ค่อยมีเวลาก็ขอโทษขออภัยเนาะคลิปก็อยากเฮ็ดพี่น้อง งานก็อยากเฮ็ดโอ้ มามาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันเว้าหลายยายห่างพี่น้อง ขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ขนมจีนน้ำยา น้ำยาปลาโอ้น้ำยากะทิพี่น้องเว้ยน้ำยาปลาเอามาพี่น้องมา อืม โอ้ยมืดไปมืดไปพี่น้องเอ้ย มายามแลงพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยที่มันบ่แจ้งเนาะพี่น้อง ขอมายามแลง ฝนก็สิมา มืดแฮงเนาะพี่น้องเนาะ มืดหลายพี่น้องเอ้ย เปิดไฟเอาได้พี่น้องบรรยากาศ ยาม ข้างหลังก็บ่มีหยังเลยพี่น้องมืด กินยามมันมืดเด้อพี่น้องยังแซ่บเนาะ เต็มถาดเลยพี่น้องเอ้ย มายามแลงพี่น้อง บรรยากาศหายไปเบิดเลยพี่น้อง มืดพี่น้องเออ ได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย คือมากคำไว้เนาะพี่น้อง เหลือน้อยหนึ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็ กินขนมจีนเนาะพี่น้องเนาะขนมจีนน้ำยากะทิพี่น้องเอ้ยจะได้ก็ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะที่ มันมืดไปพี่น้อง จะได้ก็ ขอโทษขออภัยอีกครั้งเนาะมาที่มาคำไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศข้างหลังนี่ก็มีแต่ ป่าหญ้าพี่น้อง แต่ว่ามันค่ำแห้งพี่น้องจะได้ก็ ขอโทษขออภัยแล้วบ่าวตุ้ยก็จะขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่าวตุ้ยเมืองลาวแดนใต้ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะบ่าวตุ้ยก็จะขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดี